รอบนี้นะคะซึ่งเป็นรอบก้าวหน้าเนี่ยพูดจริงๆว่ามันการตัดสินใจของอาจารย์เนี่ยนะมันแบบปัจจุบันทันด่วนมากเลย นะคะดั้งเดิมเนี่ยก็ ต้องการที่จะจัดที่โรงแรมเอเชียแต่ก็คิดว่าไหนๆเราก็อยู่ตรงนี้แล้วเนาะใช่ไหมทำไมเราไม่ลองแล้วก็อยากให้พวกเรานะมาค้างดูว่ามันมีความเป็นไปได้แค่ไหนเราจะจัดสรรนะจะบริหารงานอะไรต่ออะไรยังไงนะคะอาจารย์ก็เลยรีบบอกเอกกับทีมงานว่าตัดสินใจเนี่ยเอาเนี่ยรอบนี้นะคะมาที่นี่ซึ่งอาจารย์คิดว่ามันก็เป็นไปด้วยดีนะคะ อาจารย์ว่ามันก็ประสบความสำเร็จนะคือเราก็นอนกันในห้องนี้เมื่อคืนนี้ก็นอนกันหลายคนทีเดียว10คนได้ไหม
10 คนค่ะ
10คนนะคะห้องนั้นก็อีก 4-5 คนใช่ไหม นะคะห้องนั้นอีก 4-5 คนข้างล่างอีก2คนฉะนั้นอาจารย์ว่าถ้านอนเต็มที่นะคะอาจารย์ว่า20คนเนี่ยเรารับได้20 ถึง 25 คนน่ะน่าจะได้นะคะรวมทั้งทีมงานอะไรต่ออะไรเนี่ยแล้วก็ ส่วนพวกผ้าห่มหมอนมุ้งเนี่ยเราจะต้องว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะอาจารย์คุณเหมียวก็แนะนำว่าไอ้เสื่อโยคะเนี่ยแบบหนาหน่อย แบบหนาหน่อยนะคะจะเอามาปูถ้าหนุ่มหน่อยสาวหน่อยถ้าไม่สวเกินไปนะคะแล้วก็เอามาอีกผืนหนึ่งอย่างถุงนอนเนี่ยก็น่าจะอยู่ได้เนี่ยสบายแล้วก็ลดภาระของเราเพราะอย่างที่เห็นนะคะไม่มีทีมงานของเราเนี่ยน้อยนะคะคือวันนี้เนี่ยก็จะกลับคืนนี้ก็จะเหลือเนี่ยแค่อาจารย์กับพี่อังกับแหวนเนี่ยเท่านั้นเองนะคะแล้วคืนแรกที่อาจารย์ไปนอนก็คิดว่าโอ๊ยตายแล้วเรื่องพวกเสื่อนอนมุ้งอะไรแต่อะไรเนี่ยอาจารย์ก็เลยนะคะเมื่อวานนี้ก็เลยมาบอกว่าเราจะต้องนะคะช่วยกันซักแล้วก็นะตากแล้วก็รีดอะไรรีดผ้าสมาธิโอ้เสร็จเนี่ยเสร็จหมดเลยใช่ไหม
เก็บเรียบร้อยค่ะแพ็คเรียบร้อย
รีดเสร็จหมดเลยแล้วก็เก็บหมดโอ้โหสุดยอดสุดยอดคือเราต้องทำอย่างนี้ต้องช่วยเหลือกัน นะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยนะก็คือคนที่เหลือทำตายแล้วเราก็ไม่มีทีมงาน ไม่มีทีมงานพอนะคะที่จะทำแต่อย่างไรก็ตามในปีนี้นะคะทีนี้เนี่ยคุณเอกก็มาคุยด้วย นะคะว่าในปีนี้ที่ตกลงกันแล้วว่าจะจัดที่โรงแรมเอเชียเนี่ยทีมงานเนี่ยคุยกันแล้วเขาก็บอกว่าเห็นว่าควรที่จะจัดที่โรงแรมเอเชียเพราะว่ามีหลายคนเหมือนกันที่เมื่อรู้ว่ามาจัดที่ศาลายาก็ต้องถอนตัวนะคะเพราะเห็นว่ามันไกลเกินไปไม่รู้จะมาอะไรแต่อะไรยังไงซึ่งในอนาคตนะคะก็จะขอในลักษณะอย่างนี้ว่าใครที่เดินทางมาไม่ได้เนี่ยจะขอแรงของคนที่เดินทางได้เนี่ยจัดเป็นในลักษณะคาพูล เข้าใจไหมก็คือว่ารับกันมานะจะให้นัดกันเองนะผมอยู่จุดไหนดิฉันอยู่จุดไหนอะไรเนี่ยถ้าคุณไม่มีรถเดี๋ยวผมไปรับอะไรต่ออะไรแต่คุณมารอที่จุดนี้แล้วก็พากันมาอย่างนี้อาจารย์ว่าน่าจะ work นะคะแต่ที่จริงเนี่ยมันก็มีรถเมล์เนี่ยจากในกรุงเทพมาถึงศาลายาเลยมาจบที่แมคโครแล้วก็แท็กซี่อีก50 บาทมันก็ได้อยู่นะคะแต่แท็กซี่อย่างเดียวมันก็อาจจะแพงฉะนั้นตรงนี้ก็ คุณเอกก็เลยแนะนำว่าอะไรนะในอนาคตปีนี้เราก็เอาตามเดิมไปก่อน ก็คือจัดที่โรงแรมเอเชียที่เหลือ นะคะแต่อย่างน้อยเนี่ยอาจารย์ก็ดีใจที่เรามีโอกาสได้มาจัดรอบนี้ที่นี่
รอบรอง
นะเป็นรอบทดลองแล้วปีหน้าเนี่ยเราค่อยมาวางแผนใหม่เพราะเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยอาจารย์ต้องยอมรับและต้องขอโทษเอกนะคะด้วยว่าอาจารย์ไม่ได้ปรึกษาเลยนะคะว่าเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยควรที่จะจัดคอร์สอย่างนี้นะที่มาค้างด้วยนะคะทั้งอะไรเรื่องค่าน้ำค่าไฟคือไม่ได้คิดเลยนะคะก็คิดว่าช่วยกันซื้อเก้าอี้ตัวหนึ่ง600 บาทอะไรแค่นั้นเองนะคะแต่ว่าที่จริงเนี่ย เอกก็เล่าให้ฟังว่ามันจะต้องมีค่าคอร์สแต่ว่ารอบนี้ไม่เป็นไรนะคะเราเอาตามอย่างเงี้ยไปก่อนไม่เป็นไรนะคะแล้วก็ปีหน้าอาจารย์จะให้เอกเป็นคนจัดการ <laughs> นะคะฉะนั้นปีนี้นะคะที่เหลือ ไอ้วันที่มันเดี่ยวๆที่มันมีโอกาสพิเศษอะไรอย่างนี้เนี่ยอาจารย์ก็จะพยายามจัดที่นี่แบบเช้าไปเย็นกลับอย่างรอบต่อไปเนี่ยก็คือรอบของคุณดอย อาริยาเมตายาพบก่อนอวิชชาอันนั้นนะคะคุณเชอรี่ก็จะมาเป็นผู้จัดรายการให้จะเป็นการเรียกว่าสัมภาษณ์แล้วก็ตอบคำถาม นะคะ แล้วก็ภาคบ่ายคุณดอยก็จะมาสอนเรื่องวาดภาพสมาธิเป็นเวิร์กช็อปของคุณดอยฉะนั้นวันนั้นจะเป็นวันของคุณดอยคือวันที่7ธันวา วันที่10นะคะก็คือทำข้าวต้มมัดสมาธิ นะคะสาวๆทั้งหลายถ้าใครสนใจก็มานะคะก็จะทำข้าวต้มมัดอะไรกันเยอะแยะคุณนันนะคะซึ่ง expert ในเรื่องของการทำพวกนี้เนี่ยก็จะ คือเราต้องรู้จำนวนก่อนเราจะได้เขาจะได้เตรียมวัสดุอะไรทุกอย่างมาสิ่งที่จะทำมาที่นี่ก็คือมาห่อข้าวต้มมัดนะคะแล้วก็ต้มเติมอะไรแล้วก็เอากลับไปแล้วก็จะแจกอะไรต่ออะไรเนี่ยก็ได้เราจะทำเยอะไว้ก่อนนะเพื่อที่จะเอาไปแจกนะคะอันนั้นก็เป็นวันที่10ซึ่งทั้งสองวันนี้เป็นวันหยุดราชการ นะคะแล้วอีกวันหนึ่งที่อาจารย์เนี่ยอยากจะทำนะคะคือ21ธันวา ก็คือวันที่โลกนี้นะคะจะยุติเนี่ยนะคะในกลุ่มดาวอันนี้ละเราจะเข้าสู่อควาริสอย่างสมบูรณ์ วันนั้นนะคะในช่วงนี้เนี่ยมันจะมีเหตุการณ์อะไรของโลกอะ ที่มันอาจจะรุนแรงที่มันอาจจะเปลี่ยนแปลงที่มันอาจจะอะไรเราไม่รู้แต่ว่าในสังคมของจิตวิญญาณนะคะเขาพูดกันอย่างกระหึ่ม อย่างกระหึ่ม นะคะแล้วเรื่อง solar flash ด้วยมันอาจจะมีเรื่องของ solar flash เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเข้าเรื่อง solar flash เนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วนะคะฉะนั้นพวกคุณก็ดูสุริยเทพได้แล้วก็ลองถามท่านดูแล้วกัน นะคะลองถามท่านดูเผื่อท่านให้คำตอบอะไรมาตรงนี้มีทางเดียวเท่านั้นแหละก็คือว่ารอดูกันต่อไปแต่อาจารย์ก็อยากจะนัดพวกเรานะคะให้มาทำสมาธิร่วมกันในวันที่21ธันวา
วันจันทร์
21 ธันวามันตรงกับวันจันทร์ใช่ไหม
ใช่
ดูแล้วมันตรงกับ วันจันทร์แสดงว่าวันอาทิตย์เนี่ยอาจารย์สอนที่ไหนไม่รู้โรงแรมเอเชียป่ะ21 22 ธันวา17นี่กลับจากเชียงใหม่ใช่ไหม17กลับจากเชียงใหม่สอนที่เชียงใหม่ ฉะนั้นเสาร์อาทิตย์นั้นเนี่ยสอนที่โรงแรมเอเชีย21อาจารย์จะเหนื่อยไหม นะคะเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันนะคะดูก่อนถ้าสมมุติอาจารย์ตัดสินใจจะทำเนี่ยจะเขียนโปสเตอร์ออกไป แต่วันที่แน่นอนนะคะอาจารย์ขอเชิญนะคะทุกท่านนะคะลูกศิษย์ทั้งหลายนะคะโดยเฉพาะลูกศิษย์พันธุ์แท้เนี่ยมาร่วมกันในวันเปิด สถาบันอย่างเป็นทางการก็จะมีการจัดเป็นประเพณีตามวัฒนธรรมตามพิธีกรรมที่มีก็คือนิมนต์พระนะคะมาสวดมนต์นะคะแล้วก็ฉันเพลแล้วก็มีการเนี่ยนะคะให้ศีลให้พรนะคะมีการเจิมอะไรต่ออะไรสถานที่เพื่อเป็นมงคล นะเพื่อเป็นมงคลอันนี้จะเป็นวันที่10 มกรา ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ เสาร์อาทิตย์นั้นนะคะ9กับ10เนี่ย ควรที่จะเป็นรอบที่เอกใช้คำว่ารอบเข้มข้น แต่ที่จริงอ่ะก็คือรอบก่อนอวิชชานั่นแหละ นะคะที่เหมือนกับปีก่อนน่ะที่พูดเรื่องก่อนอวิชชาเนี่ยล้วนๆแต่ว่าเราจำเป็นจะต้องเอาวันที่10มาเป็นวันเปิดงานของที่นี่ ฉะนั้นวันที่9เนี่ยถ้าสมมุติอาจารย์ยังไปสอนที่โรงแรมเอเชียแล้วก็ มาที่นี่มันจะเหนื่อยเกินไปแล้วเป็นเพราะวันที่10เราต้องเตรียมงาน ใช่ไหมวันที่10วันเปิดงานเราต้องเตรียมงาน ฉะนั้นอาจารย์เนี่ยก็คือจะยกเลิกไปเลยไม่สอนหรือว่าจะสอนแต่สอนที่นี่
สอน
สอนที่นี่ ดีไหม
แล้วก็นอนอีก
จะนอนก็ได้คือใครอยากนอนเนี่ยก็ได้จะได้ไม่ต้องเดินทาง
แล้วก็นอน มานอนตั้งแต่วันที่ 8
จะสอนอาจารย์ว่าอยากจะสอนมากกว่าแต่สอนวันเดียวที่นี่ แล้วก็ในขณะที่อาจารย์สอนเนี่ยทีมงานก็เตรียมงานสำหรับวันรุ่งขึ้นจะต้องมีการกางเต็นท์อะไรต่ออะไรนะคะแล้วเราก็จะ อาหารเนี่ยก็จะเป็นซุ้ม คือเป็นซุ้มอาหารใครรู้จัก ร้านอาหารเจ้าไหนที่เขาอร่อยที่เขามีชื่อ จะจ้างเขาเนี่ยมาเปิดซุ้มตรงนี้โดยที่เราไม่ต้องทำเอง ไม่ต้องมีโต๊ะจีนไม่ต้องมีบุฟเฟ่อะไรเนี่ยเอามาสัก5 6 7 ซุ้มอะไรเนี่ยก็ได้เนี่ยพวกลูกศิษย์ช่วยกันนะคะ คิดหาแล้วก็ช่วยกันสปอนเซอร์หาซุ้ม <laughs> นะคะเนี่ยรู้สึกโอ้ข้าวมันไก่เจ้านี้แหละโอเควันนั้นนะคะจะเป็นวันที่อาจารย์ก็ยกให้แล้วกันว่าอาหารไม่จำเป็นต้องมังสวิรัติ ก็ได้ เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะยากต่อการหาซุ้มของอาหารมังสวิรัติแต่ก็เป็นวันนั้นเนี่ยนะคะวันเดียว แต่ถ้าการอบรมโดยทั่วไปอาจารย์ก็ยังคงขอที่จะเป็นอาหารมังสวิรัติแต่กินไข่ได้โอเคนะคะ ฉะนั้นซุ้มอาหารเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วอาจารย์เราจะมีการออกบัตรเชิญนะคะ บางท่านไม่ได้เชิญอะไรทุกคนแหละ แต่ว่าลูกศิษย์เนี่ยโดยทั่วไปอาจารย์ก็เชิญในลักษณะอย่างนี้จะออกทางเฟซบุ๊กแล้วก็ในห้องจับเข่า นะคะ แล้วอาจารย์ก็ต้องเชิญญาติอะไรของตัวเอง แต่เสียดายเนี่ยลูกชายก็ <laughs> ติแม่บอกว่าไหนแม่บอกว่าจะไปจัดเอาปีหน้าอะไรให้โควิดผ่านไปก่อน เพราะพวกเขาอยากจะมา
อ๋อ
อาจารย์ก็อยากให้สามีกับลูกๆมาก็ได้บอกเขาแล้ว แต่เนี่ยเหตุการณ์มันก็อย่างเงี้ย แต่อาจารย์ก่อนกลับไปนะก็อยากให้ทำพิธีให้มันเสร็จเรียบร้อย แต่ไม่เป็นไรเราจัดอีกได้นะ แล้วก็ให้
บอกว่าสักที
<laughs> เรา
ก็เหมือนแบบทำบุญครบครบ
ที่จริงใช่ลูกศิษย์ที่คาเมรูนที่พูดถึงเนี่ยนะคะ ที่จริงเนี่ยอาจารย์เนี่ยตัดสินใจแล้วเนี่ยเตรียมไว้เนี่ยนะเซฟเงินไว้ 200,000 บาทที่จะให้ค่าช่วยค่าเครื่องบินเนี่ยของเขา เพราะว่าก่อนที่จะโควิดจะเกิดนะแล้วเราก็คิดว่าจะเปิดเดือนตุลาไงใช่ไหมก่อนโควิดมานะ
อืม
แล้วก็พูดเขาไว้คร่าวๆ แล้วก็อยากที่จะให้พวกเขาเนี่ยได้มีโอกาสมาเพราะเขาอยากมากเลยใช่ไหมคือถ้าไม่ไปอังกฤษก็มาเมืองไทยอะไรอย่างนี้เนี่ยก็เลยตัดสินใจ